Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สำหรับคนที่ เกิดกรกฎนะคะ ก็จะเป็นในเดือนของพฤศจิกายนนะคะ ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างเนาะคลิปนี้นะคะจะไม่ได้แบ่งสถานะก็จะเป็นการดูดวงแบบแรนดอมเลยนะคะ ว่าจะมีสถานการณ์อะไรในความรักที่จะเกิดขึ้นบ้างนะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของความรักสามเศร้านะคะ หรือปัญหาแฟนเก่านะคะ ก็แอดไลน์มาปรึกษาบี้ได้นะคะบี้จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเนอะแต่สำหรับเรื่องอื่นๆก็สามารถที่จะปรึกษาได้เช่นกันนะคะตอนอันนี้ข้างหน้านะคะก็จะมี น้ำมันเสน่ห์นะคะ มีหินเพนดูลัมแล้วก็มีสีผึ้งนะคะ อันนี้เป็นลิปสีผึ้งของเรานะ ลิปก็จะมีเป็นรูปเพราะว่ารอบนี้กำลังสั่งผลิตอยู่นะคะ ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ใครที่ซื้อ2อย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแถมคิวดูดวงให้หรือว่าจะเป็นคลาสเรียนราคาพิเศษก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะลิปสีผึ้งใช้ในเรื่องของคำพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักค้าขายหรืออะไรก็ตามแต่น้องหินเพนดูลัมไว้ใช้ดูดวงนะคะ แล้วก็สามารถที่บูชาเป็น ตามความหมายของน้องหินแต่ละอย่างนะคะ ส่วนน้ำมันเสน่ห์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการดึงดูดแฟนเก่า ดึงดูดการงานการเงินนะคะ ดึงดูดความรัก อะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเราจะมีบทสวดสอนให้นะคะ โดยการใช้ manifestation นะคะ ไม่ได้มีในเรื่องของแบบ ความแบบเครื่องรางหรืออะไรที่มันน่ากลัวนะคะ อันนี้มันมาจากบาร์บี้เองนะคะ ก็ไว้ใช้กันได้ เดี๋ยวจะมีคาถาให้สวด แล้วก็จะมีวิธีการ manifestation ในการดึงดูดในเรื่องของสิ่งต่างๆด้วยนะคะ อันนี้คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคลาสเรียนพิเศษ 2 คลาสนะคะ ราคาพิเศษจาก 5,999 เนี่ย เหลือไม่ถึงพันนะคะสำหรับเดือนหน้านะคะ สอนกลางเดือนหน้าก็จะมีคลาส เอาชนะรักสามเศร้าสำหรับคนที่มีปัญหารักสามเศร้าเนาะ แล้วก็คลาสล้างแค้นแฟนเก่าเอาให้เสียดายสำหรับคนที่ อยากให้แฟนเก่าเสียดายเรานะคะ วิธีการทำยังไงในการดึงดูดแฟนเก่ากลับมาให้เขาเสียดายเราเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไม่ได้แบ่งสถานะนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ในคลิปโดยรวมเนาะ เพราะว่าเวลาที่พี่เปิดไพ่แบบพื้นดวงอะไรอย่างเงี้ย มันจะละเอียดไง พอมันละเอียดปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบ่งสถานะได้ยากนะ ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีก็มาเรียนกับบี้ได้นะคะ มีสอนตัวต่อตัว แล้วก็มีสอนแบบวิดีโอคอลด้วยนะ โอเค รู้สึกว่าจะเป็นสถานการณ์รักสามเศร้านะ กรกฎขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว โอเค กรกฎนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ชัวร์ๆเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน ส่วนใหญ่นะ ที่บี้เห็นก็คือคุณน่าจะเป็นคนในความลับ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้รับการเปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะคบกันแล้ว เราไม่รู้ว่าระหว่างเราเป็นอะไร หรือว่ารู้กันแค่สองคนว่าเออเนี่ยเราคบกันนั่นนี่อะไรเงี้ย แต่แท้ที่จริงเราก็คือแบบว่า ไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยบี้มีความรู้สึกว่า จริงๆตัวคนของคุณนะคะ คนกลางเนี่ยเขาก็ค่อนข้าง balance ความสัมพันธ์ได้ดีเนาะ แล้วก็มันมีแนวโน้มสูงมากเลยว่าคนของคุณเนี่ยเขาน่าจะแต่งงานหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะ ตัวบางคนบางเคสของชาวกรกฎก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้เขามีแฟนหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็อาจจะยังตกอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่นะคะ ยังออกมาไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็บี้มองว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เลือกอะหรือว่ายังไปไปมาๆในความสัมพันธ์นี้อะค่ะนะ แล้วก็ดูตัวของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง หน้าตาดี หรือว่าเป็นคนที่น่าจะมีชื่อเสียงในสังคม คือเขาหน้าที่การงานดีหรืออะไรก็ตามแต่คือเขาดูดีมากๆนะคะ มันก็ไม่แปลกว่าเขาจะสามารถที่จะแบบดึงดูดคนภายนอกเนี่ยเข้ามาหาในตัวเขาได้อย่างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะก็คือค่อนข้างเต็มใจในการรอคนคนนี้นะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ชัดเจนอะแต่ว่าวิรู้สึกว่าคุณค่อนข้าง think positive มากกับคนคนนี้ คือถ้าเป็นคนคนอื่นอะคุณคงไม่ยอมอะแต่ว่ากับคนคนนี้คือคุณรู้สึกว่าขอเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตของเธอ ฉันรู้สึกฉันเต็มใจที่จะอยู่อะไรเงี้ย นึกถึงเพลงไม่ขอเป็นคนสุดท้าย เพราะฉันไม่ได้พอ แค่มีเธอก็พอไม่ขอ อะไรนะ เป็นที่หนึ่งเดียวในใจอะไรเงี้ย ชื่อเพลงว่าอะไรนะ ไม่ขอเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองหาก่อนนะ เหมือนแบบคุณรู้สึกว่าคุณแบบไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากคนคนเนี้ย ใช่ ชื่อเพลงว่าไม่ขอเป็นคนสุดท้ายนะคะ ของ Basher คือเหมือนประมาณว่า คุณแบบยอมอะที่จะเป็นที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณมีความรู้สึกถึงแบบ คุณเอ็นดูคนคนนี้มาก คุณแบบชอบคนคนนี้มากๆ คือแบบเป็นแดะเผลอๆเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ปากหวานด้วยนะ มี วิธีการ balance หรือว่าจัดการ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีอะค่ะ คือบี้มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ พูดอะไรบางอย่างที่คุณค่อนข้างแบบฝังใจหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่ามันมีความหวังอะไร มันมีความใจฟูอะไรในความสัมพันธ์เนี้ยขึ้นมา มันก็เลยทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกว่าเออเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ ถ้าเธอแบบ ถ้าเธอโอเคอะไรเงี้ย ฉันสามารถที่จะแบบอยู่ได้อะไรเงี้ย ถ้าแบบเธอต้องการอะไรเงี้ย แบบเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ยบี้มองว่าเขาแบบ เหมือนเขาน่าจะเป็น กรรมอะไรด้วยเหมือนตัวคุณน่าจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วตัวคุณน่าจะคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่คุณขอมาเนาะเอาจริงๆถ้าไม่ติดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะบี้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเข้ากันได้ดีนะมันมีความแบบ chemistry หรือว่าเคมีของคุณกับเขาเนี่ยมันตรงกันแล้วก็คุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจคุยกันสนุกสนานนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตื่นเต้นอยู่พอสมควรแล้วก็ไปกันได้อย่างแบบหวือหวากระชากใจอยู่พอสมควรนะแต่ทีเนี้ยมันก็แค่ติดในเรื่องของสถานะเนี่ยแหละในเรื่องของความถูกต้องอะไรเงี้ย ที่มันทำให้เป็นเรื่องหนักใจนะคะในความสัมพันธ์นี้แบบเหมือนเราเจอคนที่ใช่มากๆเลยแต่ว่า ดันเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราอะไรเงี้ยนี่มันก็เป็นความเครียดในสิ่งที่คุณคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวคุณเองก็พยายาม balance ความสัมพันธ์เนี้ยไปให้ได้พยายามแบบ คิดบวกนะไม่รู้สึกว่าเหมือนคุณพยายามประคับประคองเขามากๆเลยเหมือนคุณเป็นคนที่ประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยแบบเป็น feel อารมณ์แบบว่าฉันยอมเธอไม่ว่าเธอจะแบบมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฉันก็พร้อมแบบจะ standby ต่อเธออะไรเงี้ยแบบฉันอยากให้เธอรู้ว่าเออเนี่ยฉันรักเธอมากๆฉันจงรักภักดีต่อเธอนะถึงแม้ว่าเธอจะแบบมองเห็นฉันเป็นตัวเลือกหรือว่า ยังไม่ได้แบบว่าตกลงปรงใจกับฉันแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉัน โอเคกับเธอมากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรามาดูกันสิ เขาคนที่ชาวกรกฎดิวอยู่หรือนึกถึงอยู่นะคะเขารู้สึกยังไงกับชาวกรกฎลัคนากรกฎคะ จะเป็นที่เธอโอเคถ้าเกิดว่าตัวเขาเนี่ยบี้พูดตรงๆเลยนะถ้าเขาตัวเขาแบบมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยบี้รู้สึกว่า เอาตรงๆเลยนะบี้ว่าเขาน่าจะเลือกคนของเขามาก่อนอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าเขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณแบบยอมรับ ในข้อเสนอของเขาหรือว่ายอมรับในสถานะที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะก็คือตัวคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คบกันใช่ป่ะและทีนี้เหมือนแบบว่า เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเลือกคนคนนั้นนะคือเขาอะจะมาทางฝั่งเราไม่ได้แต่เขาก็จะพยายาม balance ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนั้นอะให้มีความสมดุลกันแต่ถามว่าเขาจะมาแบบทางฝั่งเรา take action ทางฝั่งเราแบบ 100% ได้ไหมอะไรเงี้ยบี้มีความรู้สึกว่าเขายังทำไม่ได้นะคะคือเขาก็ค่อนข้างพูดกับเราค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควรด้วยนะว่า เขาไม่สามารถที่จะแบบ มาทางเราได้ขนาดนั้น 100% นะอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาบอกเราด้วยนะแล้วก็เหมือนเขาพยายามแบบ ทำให้เราแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองอะโดยที่แบบ เหมือนเขาอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะบี้มีความรู้สึกว่าเขาให้สถานะความสัมพันธ์กับเราไม่ได้แล้วก็ตัวเขาเนี่ย เหมือนค่อนข้างยุ่งงานด้วยนะมีหลายๆอย่างที่เขาต้องทำแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างแบบมีใครหลายๆคนอะที่เข้ามาเป็นตัวเลือกนะบี้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆนะคะแล้วเขาก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะเลือกใครดีอะไรเงี้ยคือเขาขอแบบ balance คุณกับอีกคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะบี้มีความรู้สึกแบบนั้นนะ เขาก็คงจะยังแบบว่า ยังให้ความชัดเจนไม่ได้บี้รู้สึกว่าเขาอาจจะบอกคุณตรงๆด้วยซ้ำแต่ว่าคุณก็ดันยอมรับในข้อเสนอนี้ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็เลยแบบโอเคงั้นถ้าเธอยอมรับในข้อเสนอนี้ได้งั้นฉันก็ยังจะอยู่กับเธอนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะแล้วเขาจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ จะเป็นที่เท่าไร ฉันก็เต็มใจจะรักเธอ เขาจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้บี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะคอยแบบให้ความหวังเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้นะอาจจะมาตอบบ้างไม่มาตอบนะคะแต่คือแบบ วี่ว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยคือเขาจะพยายามแบบ balance คุณกับอีกคนนึงให้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งในตองอูหนึ่งในคู่ของเขาอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาก็ไม่ได้แบบว่าทิ้งหรือละเลยคุณไปนะเขาก็ยังแบบว่าพยายามที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะแบบทำในหน้าที่นี้ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่า เขาก็จะพยายามแบบไม่ให้คุณไปไหนนะคะแล้วก็ยังแบบ แสดงในเรื่องของความคิดถึงความห่วงความอะไรอาวรณ์อะไรเงี้ยบี้รู้สึกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยน่าจะอยู่กันได้ด้วยความผูกพันนะบางคนอาจจะบี้เจอในเคสหลังไมค์นะคือแบบบางคนผูกพันกันหลายปีและในเรื่องของรักสามเศร้าอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันแบบหลายปีแล้วบางทีมันก็แกะกันออกได้ยากอะไรเงี้ยนะคะที่บี้เห็นเนาะ เขาจะพยายามเอาในเรื่องของความเป็นจริงมาอ้างนะที่เขาแบบไม่สามารถที่จะคบกับคุณได้แบบเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของระยะทางอย่างเงี้ยเป็นต่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะเขาอยากจะเลือกเรานะคือเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาถนอมน้ำใจเรานะคือเขาค่อนข้างแบบ เหมือนแบบ เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเขาอะค่อนข้างถนอมน้ำใจเรานะคือเขาไม่ได้พูดกับเราตรงๆว่าเออเนี่ยฉันไม่ได้รักเธอนะอะไรเงี้ยแต่เขาจะพูดว่าเออเนี่ยฉันก็รักเธอนะแต่ว่าคือบางทีอะความสัมพันธ์เนี่ยที่มันเป็นจริงหรือว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคือบางครั้งอะเราอยู่กันแบบไกลกันเกินไปอย่างเงี้ยมีในเรื่องของภาษามีในเรื่องของหลายๆอย่างที่มันมาเป็นอุปสรรคคือแบบประมาณว่าฉันรักเธอนะแต่ว่าคือฉันก็จะต้องมีครอบครัวที่ดูแลหรือว่าฉันก็จะต้องแบบยังอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยงั้นขอเธออยู่แบบนี้ได้ไหมความสัมพันธ์เราตอนนี้มันก็มีความสุขดีแล้วไม่ใช่หรออะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็พยายามที่จะพูดแล้วก็หว่านล้อมทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถที่จะ balance ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันยังอยู่กันต่อไปได้อะไรประมาณเนี้ยที่พี่เห็นนะ พี่มีความรู้สึกว่าเขาเองก็พยายามแบบ หว่านล้อมเราอะให้เราแบบยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าไม่ว่าเราอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้แค่ไหนเขาก็ยังแบบ เหมือนพยายามดึงเรามาตลอดอะ แต่ว่ามันเป็นการดึงแบบไว้เชิงอยู่นะ บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอ่ะอาจจะเคยพูดในเรื่องของแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณได้เป็นครอบครัวกับเขาอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็นแฟนที่ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณอ่ะอาจจะมีความวาดฝันไว้เล็กๆว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าเราได้คบกันได้แต่งงานกันอ่ะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนบี้มีความรู้สึกเหมือนเขาอาจจะขายฝันคุณไว้เยอะเหมือนพอสมควรนะว่าถ้าเขาเป็นแฟนนะเขาก็จะเป็นแฟนที่ดีนะอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าตัวเขาเองณตอนนี้เขามีแฟนอยู่แล้วเงี้ยเขาก็อาจจะพูดว่าเนี่ยเห็นไหมคือขนาดเรามีแฟนอยู่แล้วเรายังนอกใจแฟนเราไม่ได้เลยถึงแม้ว่าเราจะมีเธอแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับคนของเราเพราะว่าในท้ายที่สุดถ้าสมมติว่าเธอมาเป็นแฟนกับเราเราก็จะไม่นอกใจนะเราก็จะเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบครอบครัวเรารับผิดชอบลูกเราเป็นคนที่แบบแมนพอหรือเราเป็นคนที่แบบว่าคำไหนคำนั้นพอที่จะรับผิดชอบในเรื่องของแบบชีวิตของลูกเราของตัวคนของเราอะไรเงี้ยคือเราก็จะทำให้เธอเห็นว่าเนี่ยเราอะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า รักใครรักจริงนะอะไรประมาณนี้คือเขาก็จะเฟรมให้เราเห็นว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักใครรักจริงตัวเราเองก็มีความวาดฝันเอาไว้ว่าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราได้เป็นแฟนกับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็เลยทำให้ตัวเรายังค่อนข้างติดนะคะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนอะรักไปก็เจ็บไปแล้วก็มันก็มีความผูกพันอยู่มากๆนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดวิรู้สึกว่าถ้าให้เขาเลือกเขาต้องเลือกความถูกต้องหรือว่าเลือกคนของเขาอยู่แล้วแหละนะในความรู้สึกบี้นะเดี๋ยวมาดูไพ่สรุปกันนะคะความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย เดี๋ยวบี้จะขออนุญาตเดินไปเอา ไพ่ราศีนะบี้ลืมเอามาเหมือนกัน แล้วก็คลิปพอมันไม่เห็นหน้าใช่ไหมมันไม่สามารถ stop ได้นะคะ ก็อัดคลิปแบบยาวๆรัวๆเนาะ คือ บี้รู้สึกว่าจริงๆหลายๆครั้งอะคุณเคยเลือกที่จะแบบเหมือนอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บี้บอกว่าความผูกพันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมากกันมากๆเลยนะคะ ความรักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่สิ่งเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆอะบี้รู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันมากๆนะคะ มันไม่ใช่ความผูกพันแค่ในชาตินี้ด้วยนะ มันเป็นความผูกพันมาเหมือนคุณเคยทำบุญร่วมกันเคยอะไรกันมาแบบตั้งนานแล้วนานนมแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจำเป็นจะต้องแบบ ไปต่อแบบเนี้ยแหละ หยุดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็ มันไม่สามารถที่จะปรับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงอ่ะ ตัดกันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวบี้ขออนุญาตไปเอา ไพ่ ราศีแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูซิ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ตัวคุณก็จะเป็นกรกฎใช่ไหม แต่ว่าเราจะมีลัคนาอื่นได้ด้วยนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่เป็นเขาหรือคุณกันบ้างเนาะ มีพิจิกจ้า มีสิงห์จ้า มีกรกฎจ้า แล้วก็มีตุลจ้า สิงห์พิจิกกรกฎตุลจ้า มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขากันบ้าง รู้ไหมใจเราตรงกัน ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ จะให้ฉันทำอย่างไร ฉันสับสนเหลือเกิน รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้นะ ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้ โอเคนะคะ ชาวกรกฎ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะ หรือสอบถามในการดูดวงก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ @barbiechisa นะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ไว้ได้คุยกันนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ